ผมเนี่ยเสีดยาสดายเวลาเสียดายแรงงานนช่วงที่มีแรงงานมีกําลังหลายๆไปหาขายแรงงานคิดผิดนะครับแทนทีที่เขาออเอาแรงงานที่เขามีเขามาเห็ดของเขามสาสั่งของเขาเขาไปหาเงินนะรวมแล้วยี่สิบปีมันได้หนี้แก่มัเน,นี็ดจังไหนมันยังเสว่าเป็นหนี้บ่ส้องไปหาเงานินหาเงินมาหาผ้านเห็ดมืัอนี้มันสีได้เลยด้เฮ็ดท่างกระสังสครับเพื่อฟ่งนี้อาทิโบมีรวมหายใจก็ได้ คือคำพันธ์เหล่าวงศีนะครับเป็นปราดชาวบ้านสั้งกัดเครือข่ายปลาดชาวบ้านเป็นอย่างคือต่องมะเห็ดไณ์เกษตรเนื่องจากว่าไปเหตุธุรกิจอื่นๆบอประสบความสำเร็จครับหลังจากที่เรียนจบกาไปทำงานรับจ้างประมาณ13ปีแล้วก็ผลที่ได้ออกมาก็คือบอมีเงินเก็บเกิดวิกฤตนะครับช่วงปี40 อยูวิกฤตเศรษฐกิจฟอนสบู่นะครับช่วงน,นั้นกรหันมาเหตุงา้นลราหมอกอสร้างเพื่อจะหารายได้แต่ปรากฏว่าทีนี้หอดลูกน้องเาม่มีเงินจ่ายลูกน้องในที่สุดก็เลิกลมอยมู่แลยมีมาคิดหม่ครับคิดหม่่าเหตุเช่นหดหองจังสีมีออนทางที่ดีกว่านี้มาเหตุอาชีพที่มีเงินเพื่ออนาคตนะครับขอบครัวจะได้อยู่ดีกินดี เลยตัดสินใจขายทีนะครับขายไปใส่หนี้เพิ่นพอได้ใส่หนี้วัดแล้วเหลือเงินอยู่แค่สามหมื่นบาทจะมาเฮ็ดอย่างใดพ่าเฮาบ่มีที่สิทำกินแล้วทีอยู่อาศัยกับบ่มีที่บ้านที่เงินกับบ่มีนะครับจาก่างเสพมาก็มาเม่อซอที่เพิ่นอยู่เซอยที่เพิ่นอยู่คืออยู่แปลงนี้ครับแปลงที่ทำเกษตรอยู่ปัจจุบันนะครับเซอยอยู่เซอยแบบว่าบ่ได้เสียค่าเซอยนะครับแต่ว่าผลผลิตที่ได้ค <separately> ือแบ่งก <Okay>. ับเจ้าของที่เพิ่น ที่มมอยูตรงนี้ครับปรับหมอก็สั่งไปนั่งศึกษาเรื่องของการเกษตรนะเพราะว่าฮาวมิคข้อมููในด่านการเกษตรเขาพอเลียนสามพอเดชม,มาศึกษาในเรื่องของเกษตรเลยโดยเฉพาะเกษตรกรรมอย่างยืนไปเป็นสมาชิกของเครือข่ายเกษตรกรรมทางเลือกไทยสารดินตรงนี้นันเป็นดินที่าดีเลยคิดว่าเอาระบบเกษตรอย่างยืดที่เยาไปเรียนรู้มาปรับสายแม่แแปลงของห้อง โดยการที่เขาใส่จิลินรี่เป็นหลักในการปรับพื้นที่อาหามันดีมันดีขึ้นมีปัญหาทอนสิบบอกว่าเป็นอุปสรรคในการดำเนินนั้นเลยเพราะว่าเป็นการปรับปรุงแก้ไขผิดเป็นครูนะทาเห็นว่าอะไรมันเป็นอย่างก็เป็นยนทันทีอา,าแนวแทาแก้ไขอะไรในเรื่องการทําการเกษตรคือเกษตรกรรมยังย่งยืนในรูปแบบเกษตรแบบผสมผสานทําทุกอย่างครับทั้งพืชทั้งสัตว์ทั้งประมงก็ะอันดับแรกคือมีเป้าหมานาะ แล้วก็มาให้แผนคิดจะำทำที่เฮาสิเฮ็ดฤดูกาลต่างๆเนี่ยคือสิบ่บให้ว่างเปล่าเราก็ทำตามแผนถ้าไปตามแผนแล้วเติมมันบ่นอยู่ไกลครับหลังจากที่เฮาเฮ็ดได้แล้วประสบก็นนในระดับหนึ่ง ระดับหนึ่งเนี่ยมาถึงวันเรามีพออยู่พอกินพอเพียงแล้วลดค่าใช้จ่ายพึ่งตัวเองได้แล้วว่าพึ่งภาพให้หนอกเอ็นว่าประสบความสำเร็จแล้วนี่คือตัวเองประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วพี่น้องในชุมชนขึ้นใหญ่ของมาเรียนรู้มัศึกษาอันที่สองนหน่วยงานตังเริมของมหามหาเราว่าสมควรที่จะยกย่องให้เป็นแรงเรียนรู้เป็นต้นแบบในเรื่องของการทำเกษตรสิ่งที่ได้จากการทำการเกษตรถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ถือว่า การเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาอยู่ได้อีกอย่างหนึ่งได้พื้นที่ของตัวขออันที่สองได้มีหม่องที่อยู่อาศัยมีเือนอยู่เหือนจากนำพักนำแร่ที่เห็ดทรงลูกขยะเรียนนี่คือคมสำเร็จที่นั่นเหลืองออกขอบว่าเนาะนั่นเหลืองของชุมชนพี่น้องได้มาเรียนรู้มาเอาหน้าขิดไปปรับใส่ผู้ใดเห็ดอีหลีเห็ดไต้ก็สำเร็จถือว่าเป็นบุญที่สอีกอันหนึ่งอันที่สาม เป็นอื่นๆคือถ้าหนว่วยงานต่างๆเห็นสำคัญว่าเออเฮาไมา่อยู่จุดนี้แล้วนาสิห้ยกำลังใจไหมหายกำลังใจคืออาจจะเป็นเกียรติบัตรเป็นารางวัลต่างๆรางวัลใหญ่ๆจากพระราชาวังคือเป็นผลงานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ประกวดผลงานกลุ่มเศรษฐีใหม่อีกผลงานหนึ่งก็คือปาราเกษตรของแผ่นดินที่สำคัญที่สุด คือกิจกรรมถึงจิบว่าั่งเงินหลายแต่มันอยู่พอดีพอกินพอใช้นะครับเหลือกินจังแก่ใจจำนายขายหัมนมาเป็นทุนต่อต่อต่อพ่อเลยไปท้านาเลย